สวัสดีครับ วันนี้ website บ้านพักพูลวิลล่าthailand.com นะครับพามาดูพูลวิลล่าเปิดใหม่อีกแล้วครับผม 8 ห้องนอนเลยครับ อยู่ที่ระหว่างหัวหินและชะอำเป็นช่วงรอยต่อกันพอดีนะครับผมประมาณอยู่แถวๆอุโมงค์นะฮะ เซตถ้าเกิดอยู่ตำแหน่งนะครับประมาณอุโมงค์ประมาณนั้นนะครับผมก็คือว่าตอนนี้ครับชื่อบ้านว่า Lion SEA นะครับผมมีสไลเดอร์นะครับเป็นบ้าน 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์นนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เรือหรือว่า SUP board เนี่ยเล่นฟรีนะฮะแล้วก็มีห่วงยางอะไรพวกนี้ครับให้เล่นฟรีทั้งหมดเลยสระที่เนี่ยครับยาว ริมทะเลถึง 12 เมตร แล้วก็บ้านหลังนี้ห้องปาร์ตี้จะอยู่ด้านบน แล้วก็มีอ่างจากุซี่อย่างเงี้ยครับอ่างอาบน้ำให้นั่งดูวิวชมพระอาทิตย์ตกดินได้ในแบบภาพเลยครับผม ด้านบนก็จะมีห้องทานอาหาร แล้วก็ห้องคาราโอเกะอยู่ด้านบนชมวิวทะเลได้ด้วยและขึ้นมาเล่นสไลเดอร์ด้านบนได้ด้วยนะฮะ บ้านหลังนี้นะครับผมมีทั้งหมด 8 ห้องนอนนะครับ 8 ห้องน้ำนะครับผมรับสูงสุดนะครับได้ถึง30 ท่านนะครับ ราคาเบสจะอยู่ที่ 20สำหรับ 24 ท่านนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศ นะฮะก็จะมีโซฟาขนาดใหญ่ข้างบนมี air condition ขนาดใหญ่ 2 ตัว พร้อมโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่นั่งชมวิวทะเลได้ตลอดทั้งวันนะครับตอนนี้ก็จะเป็นส่วนมองลงมาจากด้านบนนะครับก็จะมีโต๊ะให้นั่งเล่น มีสระว่ายน้ำลายหินอ่อน อันนี้เป็นทางเชื่อมระหว่างตึกกัน ระหว่างทางเดินซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง นอนนะครับ มีโซฟาไว้ให้ด้วย นะครับก็เป็นอีกห้องหนึ่งแต่ละห้องจะ มีรายละเอียดอยู่ในลิงก์อยู่แล้วนะครับ ว่าแต่ละห้องมี เตียงขนาดเท่าไหร่บ้าง ครับอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะพลูครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูคลิปพาชม คร่าวๆยามพระอาทิตย์ตกดินกันครับ เนี่ยครับน้ำทะเลเล่นได้นะครับ อยู่หน้าบ้านเลยนะครับผม ห้องนอนที่นี่จะย้ายลงมาอยู่ชั้น1นะฮะจะเป็น2ตัวตึกนะครับเนี่ยครับจะมีเบอร์ L5 L6 L7 L8 นี่ครับด้านบนครับ นี่ครับบรรยากาศแช่ได้เลยครับผม ด้านล่างมีโต๊ะไว้บาร์บีคิวอีกชุดหนึ่งหากบางท่านขี้เกียจแบกของขึ้นไปนะครับ นี่ครับสไตล์โมเดิร์นครับ นี่ครับชุดนี้เลยฮะนั่งปิ้งย่างริมทะเลได้เลยเด็กดูเด็กๆเล่นน้ำไปด้วยมีจากุซี่ด้วยนี่ครับและสระว่ายน้ำตรงนี้จุดเด่นเขาอีกอันนึงคือใสฮะถ่ายรูปได้เลยได้ อันนี้บริการฟรีครับแล้วก็ฮะลงมาเล่นกันได้เลย นี่ครับ ตรงนี้มีบันไดลงนะครับ ไม่ต้องกลัวชันนะครับ เพราะว่าทำเพื่อกันความปลอดภัยของน้ำเซาะเขื่อนนะครับ บรรยากาศครับ ที่นี่รับสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับตัวละ500 บาทนะครับผม แล้วก็มีบริการน้ำแข็งฟรีด้วยแล้วก็น้ำเปล่าฟรี2แพ็ค แล้วก็มีถ่านให้5ถุงห่วงยางแฟนซีเลื่อย SUP board นะครับแล้วก็ที่สำคัญมีแม่บ้าน บริการล้างจานให้ลูกค้าด้วยนะครับวันออกนะครับสำหรับหลังนี้ นี่ครับ สร้างเสร็จมาวันนี้เราอัดคลิปเป็นเดือน11นะก็น่าจะเปิดบริการมาเดือนกว่าๆเท่านั้นเอง นี่ครับ ใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่ website banpakpoolvillathailand.com นะครับส่วนราคานะครับรบกวน add ไลน์แจ้งวันที่เข้าพักจำนวนคนนะครับหลายๆช่วง High Season Low Season ราคาไม่เท่ากันนะครับบางท่านเห็นอ่านในคอมเมนต์ดูแล้วว่าไม่ชอบแจ้งราคาแต่จริงๆเราแจ้งตลอดไม่ได้ครับเดี๋ยวมันเป็นการล็อกของเรา นะฮะนะครับหากใครสนใจติดต่อมาได้ banpakpoolvillathailand.com ได้เลยนะครับมีหลังข้างๆแล้วก็มีคลิปก่อนหน้านี้ของหลังข้างไว้ให้ดูด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ